โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเช้าวันนี้ กำลังใจที่เข้าใจ ขอบคุณพระองค์ที่ ยังให้เราได้หนุนเสริมซึ่งกันและกัน บทภาวนาในหัวข้อวันนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น เยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ด พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ มิใช่ทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า มนุษย์เรามักจะวิตกกังวลถึงอนาคต หรือพรุ่งนี้ และสงสัยถึงสิ่งต่างๆมากมายว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต นั่นเป็นความจริง เพราะเราเป็นมนุษย์ที่มีขอบเขตที่จำกัดในด้านต่างๆ ใช่ไหมครับ เรามีขอบเขตที่จำกัดด้านความรู้ สติปัญญา ความสามารถ และการมองถึงอนาคตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะเราเองไม่ทราบจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นเราต้องยอมรับความจริงคือ มนุษย์เราคือผู้ที่ถูกสร้าง และผู้ผู้ที่ถูกสร้างนั้น เป็นเพียงตัวเล็กๆ พระเจ้าผู้สร้าง นั้นยิ่งใหญ่กว่า เราได้เห็นและได้ศึกษาเรียนรู้ ในพระวจนะของพระเจ้าเป็นที่ยอมรับของมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน ความเชื่อความศรัทธา คือการยอมรับว่ามีพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก คือการยอมรับว่า มนุษย์เราคือฝีพระหัตถ์แห่งการทรงสร้างของพระองค์ ลมปราณชีวิตจิตวิญญาณเป็นของประทานที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าประทานให้แก่เรา พระเจ้าให้ร่างกายแก่เรา เพื่อเราจะดำรงและดำเนินชีวิต อย่างมีคุณค่า และ ดำเนินชีวิต ที่สำคัญ ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ เพื่อเราจะดำรงดำเนินชีวิต ในการถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านที่รักครับ การวางแผนของชีวิตมนุษย์เราคือสิ่งที่ดี และควรมี แต่หากการที่เราได้วางแผนงานของชีวิตของเรา โดยปราศจากพระเจ้า แผนงานของเรา จะไม่ราบรื่น แผนงานของเราจะมีปัญหาและมีอุปสรรคนำมาซึ่งทุกขภาพ และความว่างเปล่า เราต้องเชื่อฟังวางใจยอมรับในพระวจนะของพระเจ้าในฐานะเราเป็นคน ของพระเจ้า ในฐานะที่เราเป็นผู้นำผู้รับใช้ และเป็นบุคลากร ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงจัดเตรียมไว้ ในโรงพยาบาลแมคคอร์มิค เพื่อให้แผนงานหรือการดำเนินชีวิตที่ได้รับการอวยพร การทรงนำและการปกป้องพิทักษ์รักษาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ เพราะด้วยลำพังของเราหรือความเป็นมนุษย์ของเรา ไม่อาจต่อสู้กับภัย ซึ่งชั่วร้ายได้ เพราะเรามีศัตรู อย่างมากมายที่อยู่ล้อมรอบซึ่งเรามองไม่เห็น เพราะในความเชื่อของคริสตชนว่าเรามี ศัตรูคือมารซาตาน มีวิญญาณชั่ว มีโลกิยะตัณหาการล่อลวง ต่างๆมากมาย ที่จะให้เราตกหลุมพรางของซาตาน อาจารย์เปาโลเตือนเราให้สวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะไม่ให้เราล้มลงหรือพ่ายแพ้ต่อมารได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ เยเรมีได้บอกไว้อย่างชัดเจนในแผน งานที่พระเจ้ามีไว้สำหรับเรา อย่าเอาแผนงานของเราอยู่เหนือแผนงานของพระเจ้า หรือไม่ให้พระเจ้ามีส่วนในแผนงานนั้นๆของเรา หากเรามั่นใจเชื่อฟังวางใจและยอมรับในองค์พระผู้เป็นเจ้า งานทุกอย่างที่เราทำในโรงพยาบาลแมคคอร์มิค แผนงานเหล่านั้นจะได้รับการสถาปนา ไม่ใช่ถูกทำลาย แผนงานของเรานั้นจะได้รับการอวยพร ไม่ใช่ถูกแช่งสาป แผนงานของเรานั้นจะได้รับสวัสดิภาพไม่ทุกขภาพ ขอให้เราหยุดคำถามว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ให้เรา วางใจในพระเจ้า มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน